พี่น้องครับพี่น้องปลูกมันได้ มันพี่น้องปลูกได้จักเดือนล่ะครับ หนึ่งเดือนสองเดือน สามเดือน สี่เดือน นะครับที่ปลูกไปแล้ว เฮา ให้ปุ๋ย แนวใดครับ นะครับฝนตก เฮาได้ให้ปุ๋ยบ่ หรือว่าจังใดหรือว่าหลังฝนตก เฮามาให้ปุ๋ย จังใด นะครับ ครับพี่น้องครับ มันเฮาเริ่มปลูกตั้งแต่ เตะเดือนแรกนะครับเนาะ มันเฮาเริ่มปลูกเดือนแรก ปลูกเดือนแรกนี่มันน่าจะเป็นช่วงที่ว่า อ่า ฝนบ่ทันตก ชุกนะครับ อาจจะปลูกในเดือนอ่า ปลายปลายเมษา นะครับมาพฤษภา นะครับ ปลายเมษามาพฤษภา ถ้าเมษานี่ กะฝนก็สิบ่ตกดีปานใดนะครับ ครับถ้าปลูกไปแล้ว นะครับฝนตกมาใส่ นะครับต้นมันเฮาแท่งยอด แตกใบ นะครับพี่น้องใส่ปุ๋ยยังครับ ครับส่วนผม นะครับถ้าปลูกที่แรกฝนตกมาใส่แท่งยอดแตกใบผมจะเอา อ่ายูเรีย นะครับยูเรียมาใส่ เพื่อ นะครับ เป็นการเสริมไนโตรเจนนะครับเนาะ ให้ลำต้น ให้ใบเพิ่นงอกดี นะครับ ก็ ฝนตกมาเป็นโอกาสดีนะครับใส่ยูเรียเลย ของผมนะครับแต่ของผู้อื่นผมบ่บ่รู้ ว่า พี่น้อง หรือว่า ท่าน ที่เป็นเกษตรกร ของเฮานี่เฮ็ดจังได นะครับของผมถ้าเห็นฝน ผมดีใจโลดนะครับ นะครับถ้าเห็นฝนผมดีใจโลด บัดที่นี่ถ้าเป็นสองเดือน สามเดือน นะครับ ขึ้นไป ถ้าฝนตกมาใส่ นะครับถ้าฝนตกมาใส่นี่ ยอดเพิ่นจะ ถ้าสองเดือนสามเดือนนะครับพี่น้อง ยอดเพิ่นจะ แท่งสัตว์ขึ้นมาเลยได นะครับจะสัตว์ขึ้นมาเลยฝนตกทีมันได้แห้งสัตว์ เพราะอะไร เพราะว่าน้ำฝน ก็เป็นไนโตรเจนแม่นอยู่บ่ครับ บางเทื่อผมอาจจะเข้าใจผิดใครนะครับเออ แต่ผมคิดว่าน้ำฝนคือไนโตรเจน นะครับสังเกตเบิ่ง อ่าพี่น้องสังเกตเบิ่งหญ้า หญ้านี่ ถ้าเฮาหดน้ำ ปานใดก็แล้วแต่นะครับหญ้าสิบ่เกิดใส่ปุ๋ยก็แล้ว เกิดก็ซ้ำนั่นนะครับ แต่ถ้าฝนตกลงมาใส่หญ้าปุ๊บ เห็นบ่ครับ หญ้าสีเขียวสีสัตว์ปืดขึ้นมาเลย หมายถึงเขาได้เอ็น ก็คือไนโตรเจน ความเย็นความหยัง คือยูเรียนี่ มีความเย็นคล้ายๆกับน้ำฝนแหละครับ นะครับเออ ต้องยกย่องผู้ที่ คิดค้นนะครับ วิวัฒนาการ นะครับยูเรียกับฝน นะครับเพิ่นเอามา เอ่อ เปรียบเทียบกัน นะครับแต่ พี่น้องถ้าสามเดือนสี่เดือนไปแล้ว เออ ขออภัย ถ้าสองเดือนสามเดือน ฝนตกมาใส่ นะครับต้นมันเฮาสิสัตว์นะครับต้นมันสิสัตว์ไง พี่น้องสิคิดว่ามาเอาปุ๋ยยูเรียมาฉีด นะครับ ให้ต้นเพิ่น อวบตัวบ่บ่ต้องครับพี่น้อง นะครับไม่ต้องเลย อันนี้คือประสบการณ์ของผมนะครับ เอาตัวอื่นมาใส่ครับพี่น้อง เพราะว่าฝนตก ทีปานใด ต้นมันเฮาก็สิแท่งยอดขึ้นมาเพราะว่าเพิ่นเปรียบเปรียบเสมือนได้ปุ๋ยยูเรียแล้ว เฮาเอาตัวอื่นมาใส่อาจจะเอาตัวกลาง นะครับ นะครับมาใส่เพื่อเสริม ลำต้นเสริมราก ให้ลงหัว นะครับแล้วครับอ่าตัวท้าย มาใส่นะครับ ลางคน เดี๋ยวความคิดอาจจะบ่คือกันนะครับเนาะประสบการณ์อาจจะบ่คือกันแต่ของผม แต่ของผมเฮ็ด จังสี่นะครับเฮ็ดจังสี่ นะครับผมจะใส่ ตัวกลางกับตัวท้ายสูงถ้าฝนตกดูๆฝนตกฝนตกบ่อยๆนะครับเราจะไม่ใช้ไนโตรเจนเลย นะครับ เราจะมาใส่ ตัวกลางและก็ตัวท้าย นะครับให้เขา บำรุงลำต้นรากหัว และก็แป้ง นะครับ ใส่เข้าไปนะครับพี่น้องนี่นี่ส่วนของผมเนาะส่วนพี่น้องจะใส่จังไดก็ ก็ อามีจังไดก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับพี่น้อง นะครับคอมเมนต์ มานะครับให้การแนะนำมานะครับของพ่อใหญ่กีกะ สั่งสี่แล้วครับ <laughs> คาถา สองเดือนสามเดือนแล้วนี่ ฝนตกแล้วมานี่พ่อใหญ่หลังจากฝนตกแล้วพ่อใหญ่สิบ่ ใส่ได้ยูเรียเพราะว่าเพิ่นได้ยูเรียอยู่แล้ว นะครับ เอาตัวกลางและตัวท้ายมาใส่เลย นะครับ เพิ่ม ลำต้น เพิ่มราก บำรุงรากบำรุงหัว เสริมแป้ง นะครับ อ่ะจะได้การขอบคุณขอบคุณพี่น้อง นะครับที่รับชมช่อง พ่อใหญ่กีkonpataiban นะครับ พี่น้องทาง ไทยเฮาหรือว่าพี่น้องทางสปป.ลาวหรือว่าพี่น้องทาง อ่า เพื่อนบ้านประเทศต่างๆนะครับที่รับชมช่องพ่อใหญ่กีkonpataibanนะครับขอขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อ ที่รับชม ขอบคุณขอบคุณที่ติดตามขอบคุณขอบคุณที่ ให้กำลังใจกันมาคอมเมนต์ นะครับ อ่า ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้อง นะครับ อย่างไรก็ ถ้ามักก็กดไลค์ถึงใจก็กดแชร์ได้พี่น้องด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับผม